เฮ้ย เป็นไรมะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอพักหน่อย
คุณลุกไหวมะ
ไหวสิ ใช่ฉันลุกได้เสมอ <coughs> ไออย่างนี้ถ้าจะไม่ดีนะ ฟังนะเราต้องร่วมมือกันเรามีเวลาไม่มากกุญแจนี่คือทางเดียวที่จะหยุดเครื่องเร่งอนุภาคได้นายโหนตัวขึ้นไปใช้กุญแจกดปุ่มนั่นแล้วระเบิดมันซะ นายต้องปิดบังหน้าตาอย่าบอกใครว่านายเป็นใครเด็ดขาด ให้ใครรู้ไม่ได้ทั้งหมดเป็นคนของมัน
อะไรนะ
ถ้ามันเปิดเครื่องได้อีกครั้งแล้วก็ทุกอย่างที่นายรู้จักจะหายไปครอบครัวนายทุกๆคนทุกคนเลย สัญญากับฉันว่านายจะทำ
ผมสัญญา
ไหวเลย ทำลายเครื่องเร่งอนุภาคแล้วฉันจะไปหานาย